สวัสดีจ้าทุกคนเจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็ จะมา กำจัดหญ้า เขาเรียกหญ้าอะไรเนาะ อะไรเนาะหญ้าเขานกนะ ที่เป็นเหมือนต้นเขาเนี่ย มีแต่เขาทั้งนั้นบิ่งเนี่ยยังไม่ได้หว่านเด้อจ้าทุกคน ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็จะเป็นแบบเขียวๆแบบนี้ เนี่ย นี่คือต้นหญ้า เขานกที่เป็นรวงเหมือนเม็ดเขาเฮาเราเนี่ยแต่ว่ามันเม็ดน้อยกว่าเขาเนาะ เม็ดน้อยกว่าเขาเปลือก นี่คือ เนี่ยคือต้นของเขานี่ ทั้งนั้นเลยแม่นทั้งนั้นเลย บิ่งเนี่ยเยอะมาก พุ่น นั่นนะ ทางบิ่งเลย วันนี้เราก็จะมา กำจัดเขาก่อนรอบแรก แดดก็ร้อนร้อนเนาะ ช่วงเช้าๆประมาณสัก9 โมง 10 โมงเนี่ยแดดร้อน ประมาณสักบ่ายๆเดี๋ยวฝนก็ตกอีกแหละ แดดจัดมากเลย เดี๋ยวพาเดินดู บิ่งเนี่ยเป็นทั้งบิ่งเลยปีที่แล้วนี่ไม่ได้เข่าดอกเด้อบิ่งนี่ ยาวไปถึงนู่นถนน ไปถึงถนนนู่นแหละ ไอ้เขียวๆนี่ไม่ใช่เขานะทุกคนเป็นหญ้าเพราะว่าตรงเนี้ยยังไม่ได้ไถ คือจะเป็นลมนี่แดดร้อนจัด ปูน โอ้โห เขียว ปีเลย ถ้าว่าไม่ทำอะไรเลยอ่ะทุกคน ไม่ได้เข่าเลยนะ ต่อให้เฮา ไถกบ หรือว่า ไถแช่น้ำโรตี เลนเพื่อวันน้ำตมก็ไม่ตายเนาะ หญ้าอันนี้ทนมาก ดูสังเกตดูต้นของเขาด้วยเดี๋ยวป้ายาจะให้ดูเด้อ อย่าเพิ่งไล่ตานะจ๊ะนี่นี่นี่ อันนี้ไม่ใช่เขานะทุกคนเพราะว่ายังไม่ได้หว่านเขา อันนี้จะเป็นหญ้า แต่ต้นเขาจะเหมือนเขามาก เพราะว่า ปีที่แล้วเนี่ยเนาะ เข้าใจว่าเป็นเขาก็ปล่อยทิ้งเอาไว้ <laughs> พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวอ้าวแม่เจ้าพระคุณเอ้ย ไม่ใช่ข้าวแล้วจ้า ตอนออกรวงมาดูโอ้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเนาะ คราวนี้พอมาปีนี้ เป็นยังไง เม็ด ของปีที่แล้วเขาก็จะร่วงเยอะหล่นเยอะคราวนี้ก็เยอะเลยนี่เยอะตามมาหลาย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 นั่นแหละ <laughs> หลายเป็นอีกเท่าทวีคูณเนาะ ไม่ใช่กำจัดง่ายๆนะจ้าหญ้าอันนี้นะบอกก่อนเลย โอ้ยจะล่ม เดินไปเดินมาจะล่ม อันนี้ก็คือ กำจัดด้วยวิธีนี้แหละ ต้องฉีดยาไม่งั้นจะไม่ได้ข้าวเนาะจ้ะทุกคน เพราะปีที่แล้วไม่ได้อยู่แล้ว หญ้าเข้านกหลายโพด มีแต่เขาเลย ให้ดูบรรยากาศด้วย วันนี้ฝนน่าจะตกอีก ตกมา ฉีดแล้วก็ตกมา รอบสองก็จะเป็นการไถ ถ้ามีน้ำไถแช่น้ำ ถ้าไม่มีน้ำก็จะไถผง หว่านผงเนาะ ต้องรอดูฝนด้วยว่าจะตกอีกไหม ถ้าตกก็รอไถแช่น้ำ ถ้าไม่ตก ก็ไถผง เตรียมหว่านผงได้เลย แต่เขาว่าจะ แล้งอีกนะ ถ้าแล้งก็ดีไป จะได้หว่านผง กลัวเปิดน้ำไม่ตกด้วย <laughs> เรื่องของเรื่องนะ พู้น พ่อบ้านไปถึงนู่นแล้ว <coughs> ต้องกำจัดด้วยวิธีนี้แหละทุกคน ไม่งั้นเอาไม่อยู่เนาะ ปีที่แล้วหลายแล้ว ปีนี้เม็ดเขาตกกระจายออกไปอีกก็จะเยอะมากกว่าเก่าอีก เราทำนาเราก็อยากได้ข้าวกินเนาะ ถ้าไม่ทำแบบนี้ก็ไม่ได้อีก คราวนี้ก็มารอดูว่า ฝนจะตกไหม ถ้าฝนตกตอนแลงก็ได้ผลอยู่ เพราะว่าถ้าฉีดเลยแล้วฝนตกเลยไม่ได้ผลเนาะ ล้างยาออก แต่ถ้าฉีดแล้วเว้นไปอีกสักประมาณสัก ฮอดค่ำนะอะ ให้เขาดูดซึมเต็มที่ไปเลยเนาะ ให้เขากินให้เต็มที่ไปเลย ก็จะได้ผลอยู่ คือ กำจัดรอบหนึ่งก็เห็นผลอยู่นะ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยก็ข้าวเราก็จะไม่ได้เนาะ ก็ต้อง เอาอย่างนี้แหละ แต่ว่าจะกำจัดได้หมดหรือไม่ได้หมดก็นั่นอีกทีหนึ่งเนาะ ให้เขาบางๆก็ยังดี ให้ดูบรรยากาศด้วย บรรยากาศก็ดีดี เมฆก็สวยสวย โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้า แดดร้อน โทรศัพท์จะไปแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปใหม่เด้อ